สวัสดีครับผม ครับก็พบแล้ว กินแซ่บกินนัวกับครัวนายบูฟ็อก ครับวันนี้ผมก็มีเมนูมาฝากพี่น้องอีกแล้วครับพร้อม นี่ครับ ผมจะมีแกงฟักทอง แบบลาวๆบ้านเฮาครับผม เมียอยากกินครับได้จัดให้ ครับ เพื่อการบ่เสียเวลาครับพี่น้อง ไปเฮ็ดกันเลยครับผม ครับผม ก่อนอื่นผมสิใส่หมูลงก่อนเลยครับ สูตรผมสิรวนหมูก่อนครับพี่น้อง ใส่กระดูกหมูก่อนเลยครับผม ตามด้วยบักพริกที่ตำไว้ครับผม ผมใส่พริกแห้งครับผมเฮ็ด อาหารอีสานเนี่ยผมมักเอาพริกแห้งมาเฮ็ดครับผม มื้อนี้กับเสียงเจียวจ้าวแน่นะครับพี่น้อง หยอดตามลงจักหน่อยครับพี่น้อง รวนหมูก่อน โอ้ย จามเลยพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยวรวนหมูก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งครับพี่น้อง ครับ ผมก็รวนได้ที่แล้วครับ ใส่ข่า ตะไคร้ลงครับ ใส่น้ำลงครับผม น้ำล้างครก เติมน้ำอีกครับ ครับผม นี่ก็ รออีกประมาณสัก 15 นาทีครับพี่น้อง จั่งมาเบิ่งใหม่ครับ ครับ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนะครับผม ครับผม เดือดนาทีแล้วครับผม เดี๋ยวจะเอา ฟักทองลงครับนี่ ฟักทองเลยครับ ครับ คนให้เข้ากันครับ หมูกะ เปื่อย ดีแล้วครับ ผมก็เอาฟักทองลง เดี๋ยวผมสิใส่น้ำอีกครับ รอเบิ่งแล้วน้ำมันหน่อยครับ ครับผม แล้วก็ รอเดือดครับผม เอาไว้รอมันเดือด ฟักทองเปื่อยแล้วจั่งมาเบิ่งกันครับผม ครับผม นี่ก็ได้ที่แล้วครับผม ฟักทองก็เปื่อยแล้ว นี่ผมจะเอา ผักอีตู่ลงครับผม เครื่องปรุงก็ผมก็ใส่ลงไปแล้วครับ ใส่ตอนตำพริกครับผม ใส่ชูรส ใส่เกลือครับผม บ่มีหยังมากมายครับ ผมเฮ็ด เดี๋ยวผม หยอดปลาแดกลงไปนิดนึง เพื่อความนัวครับ เดี๋ยวซิมกันเลยครับผม ขอทายครับ ผมใส่ผักลงครับบัดนี้ ใส่ต้นหอมลงครับ ไอ้ตูลงเลยครับผม ไอ้ตูลงก็คือเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ แกงฟักทองแบบลาวๆบ้านเฮาครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปกินกันเลยครับบัดนี้ ไปครับไปกินกัน นี่ครับไข่เจียวครับพี่น้อง มีมาเพิ่มเติมครับ อยากกินครับผม ไข่เจียว นี่ครับ หน้าตาครับผม มันสิมืดจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ แกงฟักทองแบบลาวๆครับ นี่ครับ แจ่ว นะครับพี่น้อง กินข้าวครับ ยายอ้วนก็กินไปแล้วครับ ถ้วยหนึ่งครับผม มากินกันเลยครับผม มาครับพี่น้อง ไข่เจียว
I don't.
ทอดไข่ แล้วก็แกงฟักทองใส่กระดูกหมูอ่อนครับพี่น้อง
โต้ง เมื่อกี้เขาติโต้ง
ตอนนี้ก็สมาธิก็สลบแล้วครับผม บ่แม่นเมาเหล้าเด้อครับ เฮ็ดงานเมื่อย มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อพี่น้อง นี่ครับผม เห็นบ่ครับ
เห็นอยู่
อยากกินไข่เจียวพี่น้อง คิดอยากบ่โดนแล้ว ไม่โดน มันก็กินทุกมื้อนะพี่น้อง ไข่เจียว แต่ว่ากินบ่เบื่อเสียผม มาเด้อ มาเด้อ
เจ้าบักอึ่งมันบ่
มันอยู่เด้ล่ะ บ่แก่เด้อ ตัวนี้
บ่แก่ก็บ่มันเด้อสิ
เปลือกมันบ่แก่ นิ่ม
มันก็บ่มันเด้อสิ
มันอยู่
มันบ่มันแห้ง
มันบ่มันแห้ง ยอดอยู่ เอาเหนือพอดี กินบ่ข้าวอ่ะ กูลักถ่ายมึงแล้ว นอนหลับพี่น้อง
เฮ้ย น่ากินไอติมคนนี้
คำยังไงพี่น้องเอ้ย ครับ เอาพี่น้อง คำนี้ครับ คำใหญ่ๆเลย
กินละเด้อ ตึกสิพอ
ภาษาเขมรวันละคำครับ
อย่างภาษา
เรียกว่า ตึกตึกซีพอง
ตึกหมดสีทอง
ตึกตึกมาซีพองเป็นภาษา เขมรครับ แม่ผมอยู่บุรีรัมย์
โอ้ย ห่อนคักห่อนเนี่ย ขี้เกียจขี้ผูกลาง
ยังอดกินไปถ้วยหนึ่งครับก่อนจะถ่ายคลิป หิวเขา
หิวเนาะ หิวข้าวเว้ย
หิวเขาอะไร
ตอนเที่ยงก็กินแค่ขนมเส้นเนาะ ของโปรดเลยแกงฟักทอง เสียดาย แน่นท้องกินน้ำไปหมดแก้วนึง
อยากจัดหมูพ่อ
มื้ออื่นก็ต้มดอกเติมแก๊สไว้
เหลืออยู่ เหลือแค่ ต้องหนึ่ง แค่แห้งไปเลย
เรื่องนี้อย่างดับไป อีก
ต้องหลวง
ข้าวเหนียวก็มีจ้ะ ข้าวเหนียวเก่าเนี่ยก็ติกออกมัน ข้าวเหนียวเก่าเนี่ยก็ติกเดียวออก
อืม
โต่งเมื่อกี้เขาติโต่ง บ่กิน บ่ต้องไปบายมือ
มามาพี่น้องมา
โอ้ยอิ่มแห้ง อิ่มหลาย
ถ้วยมันง่ายพี่น้อง มันถ้วยน้อยเลยถ้วยง่ายครับ ครอบครัวผมต้องกินใหญ่ๆครับ
เพราะว่าครอบครัวผมไม่ได้โตใหญ่ๆเนี่ย
แม่นแล้ว เป็นคนตัวใหญ่
ก็โตใหญ่เด้อ เมื่อกี้เขาไปจะแสบเนาะอ้วน
อืม
เมื่อกี้เขาไปจะแสบเนาะ
เพื่อน
มัวเมามัวเมาอยู่
ปั้นก็ดีขึ้น ปั้นดีคือดีกว่านี้
กินแต่บักหุ่ง เขาก็ทำหุ้งเนี่ยผักบุ้ง เดี๋ยวมันจะเสียไป เราไปกินแล้วได้
ต้องเต้าได้อยู่
เขากินตอนเที่ยงไงก็ได้
มันห่อนโพด
ที่ทอดปลาอันนี้อันนั้นไป กิน อีแห้ง แห้ง ไม่อยากที่เขา บอกแล้วอย่ากินไอติม
ขออีกครับทัพพีครับผม จะ
อีจังไหนวะ ฮะ
เอาอีกทัพพีนึงครับพี่น้อง
ฮะ
แซ่บแฮง
จังไหนวะตรง มันสิดังเด้
วางสั้น
อีหยัง
จะสิวางสั้น
อีหยัง
โอ้ยว่าเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
นั่นละ
เฮ็ดหยังอยู่ แซ่บบ่หมู แซ่บบ่
แซ่บ
มันเป็นตาแซ่บอยู่ดอก มึงกินนี่
แซ่บ
เปิ้นว่าหมูกินห้ำเว้ย เธอเคยเห็นหมูกินห้ำบ่ ฮะ หมูกินห้ำจังซี่แหละ โมมเขา โมมเขา โมมเขา
เกิดมาคนกินข้าวแซ่บ
บ่แม่น หมูกินห้ำ กินเสร็จแล้วมันก็รีบไปนอน
ผิดแล้ว คนที่รีบนอนคือเธอ
อีหยัง
กินแล้วก็นอนนะ
บ้า ฉันไม่ได้กินแล้วก็นอน นี่เธอกินแล้วก็นอนคือหมู ไอ้หมูมันกินห้ำอะ ดุดเข่า ดุดเข่า เธอเคยไปต้มผักหมให้หมูกินบ่ สับสับสับก้านกล้วยแล้วก็ผักหมต้มใส่กัน ชีวิตเธอบ่เคยเห็น หาเกลือเข้าหมู ฉันนี่เกลือมาแล้ว สับสับก้านกล้วยต้มใส่ผักหมให้หมูกิน ยามมันกินคือเธอนี่แหละ มุบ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 เข้า ดุดเอา ดุดเอา <laughs> ดุดแล้วมันก็ไปนอน
เพิ่นก็เว้าบาปพ่อเนาะ
เอ้า หมูมันกินห้ำจังซี่แหละ มันบ่เห็นปากจังซี่บ่ นี่เนี่ยคือปากเธอเลย
เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้นะฮะ
ตาหักขนาดนี้
ขอจบแค่นี้ครับผม เริ่มจะกลายเป็นหมูแล้วครับ
เป็นแล้ว บ่ต้องว่ากลายดอกอ้วน
มื้ออื่นครับ จะฉลอง 1,000 ซับสไครบ์ครับผม มื้ออื่นผมจะฉลอง 1,000 ซับครับผม ผมบอกว่ามื้ออื่นจะเป็นเมนูอย่างครับผม แต่รอติดตามชมนะครับเด้อ ก็จะได้ครับผม มื้ออื่นเช้าเมียไปเฮ็ดงาน มีโอทีครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปตอนเขาขอบคุณแฟนคลับเขาครับ ใช่ คอยติดตาม
โอ้เป็น <laughs> ครับผม รอเนี่ย
เดี๋ยวผมจะให้เขาฝากคลิปไว้ครับผม
โอ้ เป็น
แฟนคลับเขาติดตามไว้หลายอยู่ ยายอ้วนกินแซ่บ
โอ้ เป็น
เอาเบิ่งนะครับเด้อ
โอ้
เขาฝากแฟนเพลงแหละ โอ้ย โอ้ ฝากแฟนคลับ บอกเวียดกับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ